เดี๋ยวมึงของกู
กูขอลองชิมก่อน เดี๋ยวกูกดหลอดให้
ของกู
เฮ้ยดีอ่ะ
อ่ะ เห็นไหมการที่เพิ่ม55 บาทมันจะดีเว้ย
อร่อย หอมมากๆของอันเนี้ยกินของเม็ดของร้านปกติก็อร่อยแล้ว
แล้วมึงเอาหลอด
อันนี้อร่อย
มึง เอาหลอดมาดิ อันนี้คืออะไร ปิดคลิปหรือเปิดคลิป
เปิด
อ๋อ เปิดเหรอ อ๋อแล้ว
ก็กูทิ้งแก้วกาแฟไปแล้วเปิดไง
อ๋อ เปิดคลิป โอเค อันนี้อยู่ที่ แบทเทิล
แดนคาเฟ่ค่ะ
แดนคาเฟ่ สุขาภิบาล 2นะฮะ
ใช่ค่ะ มาทางโรงพยาบาลสิรินธรเข้ามา
โอเค
นิดนึงค่ะ ก็จะเจอร้านกาแฟที่ดีที่สุดในย่านนี้
คืออร่อยว่างั้น
อร่อย ไม่เชื่อเราลองไปชิมกันค่ะ
ไปเลยปะ โอเค ไปแล้ว ก็สั่งไปจะกินลาเต้นั่นแหละ แต่ว่าคนขายเขาบอกว่าไปลองอีกตัวดีกว่า เพิ่มอีก65 บาท
55
เอา55 บาท
50ใช่ไหม กาแฟเมล็ดพิเศษที่เจ้าของร้านเพิ่งไปเลือกสรรมาจากเชียงรายค่ะ นี่เยอะเลย
เป็นเรื่องมาจากเชียงราย อันนี้หน้าตาเจ้าของนะฮะ เผื่อไปลง TikTok ครับ อันนี้เป็นกาแฟ
ตัวนี้
ตัวนี้ อันนี้เป็นกาแฟสวีทเบอร์รี่
ห้วยน้ำขุ่น
ห้วยน้ำขุ่น
ห้วยน้ำขุ่นเชียงราย
อ๋อ อันนี้เพิ่งเอามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อ เดี๋ยวมาลองชิม
เป็นคั่วอ่อนนะคะ ตัวนี้ลองชิม
หญ้าอ่อน
คั่ว
คั่วอ่อน โอเค โอเค ไม่ กูจะกินของมึงก่อน ลาเต้ปกติ มึงเป็นโควิดหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่เป็น
ไม่เป็นไร ตอนนี้กูก็ยังไม่เป็น เฮ้ย
อันนี้คือเม็ดปกติของที่ร้านนะ
เชี่ย อันนี้ไม่ คุณผู้ชมมันไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ
แต่เม็ดหวาน
แต่เม็ดมันหวานแล้วมันก็หอมแบบ มันไม่ได้ขมอ่ะ
ถึงบอกว่าเป็นลาเต้ที่ดีที่สุดในย่านนี้
โอเค อันนี้เป็น สวีทเบอร์รี่
ไม่
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ได้อ่านว่าเบอร์รี่เหรอ อ่านว่าอะไรวะ
อ๋อมันเป็นชื่อแบบว่าเหมือนกับว่าชื่อของที่ทางโรงคั่วเนี่ยเขาตั้งว่าเป็น
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าตัวเม็ดเขาจริงๆเนี่ยจะมาจากห้วยน้ำขุ่นที่เชียงรายนะคะ เป็นคั่วอ่อนค่ะ
คั่วหญ้าอ่อน คั่วอ่อน เดี๋ยวลองดู อันนี้เพิ่มอีก55 บาท เฮ้ย
มันเป็นคนละมิติ
เออ
มันเป็นคนละมิติเลย
คนละมิติเลย อันนี้ก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลเหมือนกัน เฮ้ยมันมีความแบบ เปรี้ยวๆนิดๆป่าวะ
ใช่ครับมันจะมีความเปรี้ยวเพราะว่าตัวเมล็ดโรบัสมันจะมีความเปรี้ยวเป็นเบอร์รี่อยู่แล้ว
อ๋อ เป็นเบอร์รี่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วความหอมของกาแฟก็ยังคงอยู่เว้ย แล้วคือมันกินได้โดยที่ไม่ต้องมีน้ำ เอาจริงๆพูดตรงๆนะ เป็นคนติดหวานนะ ติดหวานเจี๊ยบเลยแหละ แต่แบบรู้สึกว่าสามารถกินหมดแก้วได้โดยที่แบบ
ไม่ติดขัด ไม่ติดใจ
แต่แอบมีความเหมือนเหล้านิดๆว่ะ ใช่ไหมผมรู้สึกถูกใช่ไหม มันเหมือนเป็น
เพราะว่าพวกเมล็ดพวกนี้เขาจะมีการเขาเรียกว่าเป็นการ ferment ของมันเวลาที่เขาทำ process เมล็ดกาแฟเงี้ยมันก็จะอาจจะมีความเป็นแอลกอฮอล์เกิดขึ้นมาได้
อ๋อ
แต่ว่าพอผ่านการคั่วแล้วอ่ะมันไม่มีความเป็นแอลกอฮอล์อยู่แล้วแต่แค่เหมือนกับเวลา
แต่ว่ากลิ่น
feeling เวลาเรากินเนี้ยมันจะมีความเป็นแอลกอฮอล์ขึ้นมานิดนึง อะไรอย่างนี้หน่อยนึง
ใช่ใช่เฮ้ยเข้าใจถูกว่ะ มันอันนี้รู้สึกไปเองว่ามันแบบมันเหมือนแบบมีกลิ่นเหล้านิดๆ เมื่อกี้เขาก็บอกว่าเกิดจากการคั่วแล้วมันก็เลยทำให้มี ความเป็นแอลกอฮอล์มาอยู่นิดๆนึง แต่พอคั่วแล้วมันก็แอลกอฮอล์หายไปแต่ feeling มันยังคงอยู่ เผื่อคุณผู้ชมไม่ได้ยินเสียงนะ ไม่ต้องมึงไม่ต้องเดี๋ยวกูแดกสองแก้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่แหละ ถ่ายแล้วไม่ถ่ายกูจะแดกแล้ว
รู้จักร้านนี้ได้ยังไง
ขับรถผ่านมา
ขับรถผ่าน อ๋อ บ้านอยู่แถวนี้
เรียกว่าเป็นความบังเอิญอย่างแท้จริง
ความบังเอิญอย่างแท้จริง
ความบังเอิญผิดกับเราไง เราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกล้าเข้าร้านใหม่ๆ
<laughs> เป็นครับเป็นทุกคนครับ
เออเหมือนมันมีแบบ comfort zone อยู่อะแบบไม่กล้ากลัวว่าจะไม่ดีอะไรเงี้ย
โคนถั่วนะ เดี๋ยวผมลองมาให้ชิม
โทนโทนช็อกโกแลต
ใช่ถั่วช็อกโกแลต
นะฮะเดี๋ยวเขาทำให้นะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก อันนี้ก็คือกาแฟเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าคนละตัว ตัวนี้จะคั่วเข้มกว่าตัวที่พี่กินลาเต้เย็นนิดนึงแต่ว่าโน้ตจะออกเป็นทางช็อกโกแลตนิดนึง
ก็คือได้กลิ่นช็อกโกแลต
ใช่ครับได้ความเข้มได้ความเป็นช็อกโกแลตเพิ่มขึ้นมา
อืม มึงจ่ายตังค์ด้วยนะที่เขาชิมให้ชิมเนี่ย
อ๋ออันนี้ให้ชิมอันนี้ให้ชิม
เขาบอกว่าเครื่อง steam นี่มันกินไฟมาก
ไม่นะครับ
ไม่กินเนาะ
ใช่ครับ
แต่เวลามันทำความร้อนก็คือมันใช้วิธีเอาน้ำผ่านไม่ได้ไปต้มอยู่ข้างในใช่ไหม
มันต้มครับเป็นหม้อต้มข้างใน
อ๋อเป็นหม้อต้มข้างใน
ใช่ครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ
อะไรมึง เป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอจีไอจีไอจี
สวย เอา ไอจีไอจีคือ
เดตาแกรมไง
ไม่แล้วคือมันอ๋อเขาถ่ายในไอจีเลยเหรอ ทำไมมันจะสวยกว่าเหรอ
เออมันมีฟิลเตอร์วิ้งวิ้ง
อ๋อมีฟิลเตอร์วงวิง เขาให้ชิมไม่ได้เขาให้ถ่าย
อันนี้คือกดอัดแล้วอ่ะ
อันนี้คือกดอัดแล้ว
อ่ะแอคหน่อย
แม่งไม่กดอัดให้กู อันนี้เป็นลาเต้ร้อนนะครับ ลาเต้ร้อน มันจะมี feeling ของโกโก้เขาว่างั้นนะ หมดแก้วเลยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ต้องค่อยๆกินเสน่ห์ของกาแฟร้อนอ่ะคือเวลาที่อุณหภูมิอ่ะค่อยๆเปลี่ยนไปอ่ะรสชาติก็จะเปลี่ยนไป
จริงเหรอ
จริงครับอันนี้เรื่องจริงแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นจากกาแฟ drip มากกว่า เพราะว่าตัวกาแฟ drip เนี่ยมันจะมี taste note ที่หลากหลายครับอย่างสมมติเขาบอกว่าอันนี้เป็น white wine เป็น stone fruit เป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยเราจะเจอรสชาตินี้ในเฉพาะช่วงอุณหภูมิที่ร้อนหรืออุณหภูมิอุ่นหรืออุณหภูมิเย็นก็ได้
อ๋อ อืม แต่คือมันละมุนมากเลยอ่ะ มันไม่รู้สึกขมเลยนะ
ไม่ใช่ครับเพราะที่ร้านผมใช้แค่คั่วกลางอ่อนกับกลางเข้มมันยังไม่ถึงคั่วเข้มมันเลยไม่ขม
อ๋อ อันนี้ก็ต้องคั่วเองด้วย หรือว่า
สั่งคั่วครับ
สั่งคั่ว
สั่งคั่วพิเศษมา
อ๋อ แต่ถ้าแบบคั่วไหม้มันก็จะขม
ใช่เขาก็เลยต้องเติมหวานอัดๆเข้าไปให้มันกินง่าย
แล้วทำไมเขาถึงชอบที่เป็นคั่วไหม้มา
เพราะว่ามันไม่ยุ่งยากในการ ทำรสชาติ เพราะว่า
ง่ายมันง่าย
มันง่ายใช่มันง่ายต่อให้ว่าพี่ทำกาแฟออกมาดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยน้ำกาแฟรสชาติมันจะตายตัวคือรสขม
อ๋ออ๋อ
แต่ไอ้กาแฟตัวพวกเนี้ยถ้าเกิดว่าพี่ปรับบดไม่ดี ถ้ามันเป็นรสชาติเสียมันก็จะแย่ไปทั้งแก้วเลย
อ๋อ
ใช่
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าบดไม่ดีหรืออะไรเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่
ไอ้แก้วนี้ก็จะไม่อร่อยเลย
ใช่ มันก็เลยเป็นความยุ่งยากคนก็เลยไม่ค่อยนิยมใช้กัน
อ๋อ เพราะว่าชงยาก
ใช่มันชงยาก
แต่ว่าเพราะฉะนั้นถ้าคนที่จะใช้เม็ดกาแฟแบบคั่วที่มันไม่ได้แบบ ไหม้มากก็คือ ต้องเป็นคนที่ ต้องมีฝีมือพอสมควรที่
ก็ต้องไปเรียน
ไปเรียน
เพราะฉะนั้นเราจะไม่เจอกาแฟแบบนี้ในร้านกาแฟแฟรนไชส์
เอาเหรอ
ใช่ใช่จะไม่เจอใช่
สังเกตเห็นไหม
อ๋อแฟรนไชส์มันต้องควบคุม
ออน
ใช่
กล้าหรือ
มึงพูดไม่ได้
พูดไม่ได้หรอ มึงไปตัดเอา
ขวด
โอเค อ่ะ ร้านกาแฟแฟรนไชส์หลายๆที่อ่ะ เขาควบคุมคุณภาพได้ยากควบคุมมือของคนชงได้ยาก
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น เขาจะเลือกที่เป็นแบบเข้มไว้ก่อน
ครับ แบบเข้มก็คือรสมันเหมือนกันแล้วก็ไปใส่ใช้สูตรน้ำตาลใช้สูตร่
ใช่เหมือนกันใช่ ใช
น้ำเชื่อมอะไรมัน โอเค เอาเป็นว่าถ้าอยากกินกาแฟอร่อยๆก็มาที่นี่เนาะ บ้าจริงร้านชื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> มึง
<laughs> ตายแล้วจบแล้ว อันนี้มีครับใช่ใช่มีชื่อร้าน
Better Than Cafe อันนี้คือไง ให้เขาโอนตังไปนี่เลยใช่ไหม
ใช่
มึงมากินไม่รู้กี่รอบ มึงไม่จำชื่อร้าน
กูอะรู้ชื่อร้าน แต่มึงอ่ะจะมาถ่ายแล้วทำไมมึงไม่ดูชื่อร้านมาก่อน
กูไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาถ่าย กูก็จะตั้งใจมากินกาแฟ
มึงก็ไปปักหมุดเหมือนเดิม
ทั้งหมดราคา
175 บาทค่ะ
ไอเวอร์เลี้ยงครับคุณผู้ชม มันบอกว่ามันพามามันเลี้ยง
โอนไปแล้วเรียบร้อย
โอนไปแล้วนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ ตอนแรกมันจะไม่ใช่รายการเที่ยวกับกิ๊ก เพราะว่ามันไม่ใช่คอนเซ็ปต์ ศิษย์เก่าเตรียมพัฒน์แต่เมื่อกี้คุยกับเจ้าของร้านคุยไปคุยมาเขาบอกว่าพี่สาวเขาอยู่เตรียมพัฒน์เหมือนกัน <laughs> แต่ไม่รู้ว่ารุ่นอะไร
ถือว่าเหมารวมได้
คือไงถือว่าเหมารวมได้
ได้
รุ่นอะไรไม่รู้ใช่ไหม
รุ่นไหนไม่รู้
อายุเท่าไหร่
ผมเหรอ
ไม่พี่สาว
พี่สาวน่าจะประมาณ32มั้ง
32 33เหรอครับ
สาม ก็น่าจะสัก24แหละ
33
รุ่น24
24เอาล่ะมันก็คงมีหลายโบอะคุณผู้ชม ก็ ถ้า โบรุ่นประมาณ25 24 26อะไรเงี้ยดูอยู่ถ้าอันนี้เป็น
น้องชายของคุณ
น้องชายของคุณก็ทักเข้ามาได้นะครับ <laughs> โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายการเที่ยวกับกิ๊กเหมือนเดิม ไปก่อนลาสิ ปิดคลิปให้หน่อยแค่นี้เหรอ
ปิดคลิปอะไรอ่ะ
ลาไปก่อนนะคุณผู้ชมครับกับร้านกาแฟ Better Than
แดน คาเฟ่
Cafe ที่ตรงนี้